สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องมนุษย์ตะขาบเช่นเคยนะฮะ ช่องของคนบ้ารองเท้าชอบ test ชอบลองนะครับ ก็ test ลองแล้วก็เล่ากันให้ฟังว่ารองเท้าแต่ละคู่เป็นยังไง นะครับ ผมเป็นคนที่อยากรู้ก็ต้องรู้นะ วันนี้จะมาพูดกับเจ้านี่นะครับ Xtep One Piece Molding นะฮะ หรือผมจะเรียกสั้นๆว่า Xtep One Piece นั่นเองนะครับ One Piece เนี่ยเป็นรองเท้า Daily Trainer ตัวหนึ่งนะฮะเป็นสำหรับใช้ได้ทั่วไปเลยทีเดียวนะครับ ไม่ ไม่เน้นอะไรมากมายนะฮะราคาค่อนข้างประหยัดเลยทีเดียวนะครับ ประหยัดราคาแต่ไม่ประหยัด วัสดุเท่าไหร่นะฮะวัสดุ ถือว่าดีนะครับ เป็น upper เป็นผ้า mesh นะฮะ มีลวดลายหลายแบบนะครับ โปร่งในที่ที่ควรจะโปร่งนะด้านตรงนี้จะโปร่งพอสมควรเลยการระบายอากาศดี ด้านท้าย มีโครงแข็งนะครับ ใช้การหุ้มนวมแบบ รอบข้อเท้าแบบปกตินะฮะโครง ท้ายแข็ง นะครับ ให้การ ให้ความกระชับที่ดีเลยทีเดียวนะฮะในการสวมใส่ คู่นี้ถึงแม้ว่าจะไม่มี ช่อง Runner Loop ซึ่งจะอยู่บริเวณนี้นะครับ แต่ถ้าสังเกตดูดีๆ รองเท้าคู่นี้ เจาะช่องไว้สองช่องห่างกัน พอสมควรเราสามารถร้อยให้เป็น Runner Loop ได้เช่นกันนะ แต่ผมไม่ได้ลองลองแบบว่าไม่ได้ร้อยดูก่อนนะครับ ลองแบบปกติเลยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ พบปัญหาอย่างเดียวคือ พอไม่ร้อยแบบ Runner Loop แล้ว เชือกเหลือยาวมากนะครับ เชือกนะแน่ผมใส่แล้วเหลือยาวประมาณแค่นี้นะลองสังเกตดูความยาวนะข้างละเกือบข้างละประมาณฟุตนิดๆนะครับ ยาวมากๆ ยาวไปนิดนึงจนผมต้องใส่ มัดไว้ด้านหน้านะฮะ มาว่ากันถึง midsole midsole เนี่ยผมยัง จับแล้วผมยังไม่แน่ใจนักใน ในใน Shopee หรือในแม้แต่เพจของเขาเองเนี่ยของ Xtep เองเนี่ยก็ไม่ได้บอกมาแน่ชัดนะครับว่าเป็นโฟมอะไร คือจะบอกว่ามันเป็นโฟม ตัวท็อปเลยมันก็มีความคล้ายนะฮะหน้าตาก็คล้าย ผิวสัมผัสคล้ายและ การบีบจับก็คล้ายนะครับ คล้ายกับรองเท้าตัวท็อปของเขาในตอนนี้ก็คือ Xtep หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็กซ์ ห้า และ ห้า Pro นะฮะทำผิวสัมผัส เหมือนกันมากนะครับ ความไม่เหมือนมีอยู่นิดหน่อยตรงที่ว่าผมรู้สึกว่ามัน นุ่ม หยุ่น นะฮะ แล้วก็มันจะสู้มือกว่าแข็งกว่านิดๆนะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวผมยังไม่แน่ใจ พื้นยางนะเป็นพื้นแบบเดียวกับ เอ่อเจ้า Xtep Reactive Coil เก้า Pro นะครับ ค่อนข้างทนทานมีความทนทานดีนะครับ รู้สึกจะต่างกับอันนี้เล็กน้อยนะครับมีความ แข็งกว่าเล็กน้อยนะแต่ว่าก็เหนียวพอสมควร ทรงรองเท้าอย่างที่เห็นนะครับอันนี้เป็นทรง เขาทำให้คล้ายแทบจะเรียกว่าแทบจะเหมือนเลย ลองสังเกตดูนะฮะอันนี้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ นะครับเป็นรุ่นก่อนรุ่น ห้าจุดศูนย์ ลองสังเกตดูนะฮะคล้ายกัน ค่อนข้างมากนะครับ ยางค่อนข้างเต็ม การสวมใส่ดี การล็อกเท้าดีนะการยืนการเดิน ถือว่าไม่มีปัญหาอะไร ผมพบอย่างอย่างหนึ่งคือในตอนเดินเนี่ยจะมีความรู้สึกกระด้างนะครับ กระด้างไม่ได้ไม่ใช่โฟมเขากระด้างนะฮะ คือโฟมเนี่ยมีความนุ่มเราเดินไปมีความนุ่มแต่กระด้างผมก็พูดแล้วจะงงๆนิดนึงคือกระด้างความนุ่มเนี่ยเรารู้สึกสัมผัสได้ว่าโฟมมันนุ่มแต่ความกระด้างเกิดจาก เขาใช้ วิธีวางแผ่นแบบใหม่นะครับคือไม่ได้ ไม่ได้วางแผ่นไประหว่างโฟมตรงกลางนะฮะไม่ได้วางไว้ตรงกลางโฟมแต่ใช้การหล่อโฟมอันนี้เป็นชิ้นเดียวแล้ววางแผ่นลงไปด้านบนนะแผ่นก็จะอยู่ใกล้เท้าทีนี้เวลาเหยียบเนี่ยความรู้สึกของ ฝ่าเท้าก็จะรู้สึกว่าเหยียบโดนเจ้าแผ่นนี้นิดนึงนะครับมันจะกระด้างกระด้างเท้าหน่อยความรู้สึกถ้าคล้ายถามว่าคล้ายอะไรมันคล้าย Endorphin Pro หนึ่งนะซึ่งจะเป็นรองเท้าที่แผ่นอยู่ใกล้เท้าและรู้สึกกระด้างกระด้างนะครับยิ่งวิ่งยิ่งกระด้างเท้ามากนะฮะ Endorphin Pro หนึ่ง วิ่งช่วงยาวๆอันนี้ความมั่นคงดีการเร่ง นะครับดีความคล่องตัวสูง นะฮะมีความคล่องตัวมากและเป็นรองเท้าแผ่น ที พี ยู หรือแผ่นไนลอนอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะเรียกกันคือไม่ใช่แผ่นคาร์บอน นะครับมัน นุ่มกว่า แต่รองเท้าคู่นี้ค่อนข้างให้แรงดีดที่ดีทีเดียววิ่งครั้งแรกๆให้ความรู้สึกเกือบคล้าย Endorphin Pro เอ่อ Speed นะครับขอโทษด้วยเอ่อ Endorphin Speed หนึ่งนะครับคือมีความคล่องแคล่วแต่ ผมรู้สึกว่ามันกดแล้วไปกว่า Endorphin Speed หนึ่งซะอีกนะครับ จะด้วยพื้นมันค่อนข้างเต็มด้วยก็คือถ่ายแรงได้เต็มที่โฟมก็ทำงานได้เต็มที่นะฮะแล้วก็แผ่นเขา ค่อนข้างแข็งนะครับทำงานสปริง ส่งดีด ได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ แต่ข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือ ถ้าผมดูไม่ผิดคู่นี้ เกือบจะเหมือนรองเท้าที่มีแผ่นเต็มนะครับ แต่ว่าช่วงหน้าเนี่ยช่วงปลายเนี่ยเขายอมให้หักได้นิดๆลองสังเกตดูนะฮะ ก็เท่ากับว่าเท้าจะกระดกส่งไปด้านหน้าง่ายนะครับ ไม่ ไม่ลำบากมากเกินไปในรองเท้าบางคู่เนี่ยถ้าแผ่นยันมาถึงข้างหน้าเนี่ย การถีบยันไปเราอาจจะ ไม่สะดวกนักนะฮะ การวิ่งผมเริ่มวิ่งจากวิ่งช้าๆวิ่งช้าๆได้ความนุ่มนวลพอสมควรมั่นคงแต่ฝ่าเท้าก็รู้สึกถึง แผ่นอย่างที่เรียนไปนะครับว่ามันจะมีเหมือนเราเหยียบอะไรแข็งๆแม้ว่าเขาจะใช้ เอ่อ insole ที่ค่อนข้างดีเกินราคารองเท้านะฮะด้านด้านบนเนี่ย หุ้มด้วยวัสดุแบบเดียวกับ หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็กซ์ พวกรองเท้าแข่งว่างั้นเถอะด้านล่างก็เป็นโฟมที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ มันจะเหมือนมันจะไม่เหมือนกับของ สองพัน เค เอ็ม ซึ่งเน้นความนุ่มนวลนะจะมีความนุ่มหยุ่นมากกว่าเล็กน้อยนะแต่ก็เป็นวัสดุที่ดีนะครับเป็นวัสดุมันๆอย่างนี้เช่นกันนะฮะไม่ได้เป็นโฟม ฟูๆด้านๆนะฮะ ส่วนอันนี้เป็นของ เอ่อ Reactive Coil สิบ Pro นะครับเป็นแบบ Soft Pad Cool นะมีรูระบายอันนี้ก็จะนุ่มให้ความนุ่มดีทีเดียวแต่ผมจะรำคาญผมจะไม่ชอบผิวสัมผัสของเจ้า Soft Pad Cool ซึ่งเป็นลายตารางตารางอย่างนี้เล็กน้อยนะฮะมันจะรู้สึก เอ่อเหมือน เกือบเกือบเหมือนบาดเท้ามันไม่ได้บาดเท้านะครับแต่มันสร้างความรำคาญให้ผมเล็กน้อยนะฮะนิดเดียวนะครับไม่ได้มากมายอะไรพอวิ่งไปนานๆก็จะรู้สึกหายไปนะฮะแต่วิ่งช่วงแรกๆจะรู้สึกนิดนึง นะครับไหนๆก็ให้ดู insole แล้วอันนี้มาดู insole ของ เอ่อสามหกหนึ่ง อี ที นะฮะสามหกหนึ่ง Flame อี ที หนึ่งจุดห้า นะครับสังเกตความหนาหนามากทีเดียวนะอันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รองเท้ามันนุ่มนะครับ และอันนี้จะเป็น ฟองน้ำ นะออกออกแนวเหมือนฟองน้ำมากกว่าโฟมนะครับคือมีรูพรุนๆ นะนุ่มๆคล้ายๆกับพวกของ New Balance หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะฮะ ก็จะนุ่มให้ความหนาแล้วก็นุ่มกว่านะครับน้ำหนักไม่ได้เยอะมาก insole ที่หนักที่สุดคือของ สองพัน เค เอ็ม นะฮะหนานุ่มหยุ่นแน่น มีความ หนักพอสมควรนะครับ อันนี้หนัก สามสิบแปด อันนี้หนัก สิบ นิดๆนะอันนี้นี่ก็หนัก สิบ นิดๆ นี่ก็หนักประมาณ ยี่สิบ นะฮะ มาว่าที่เจ้านี่กันต่อ การเกาะถนนนะครับ วันนี้ผมไม่ได้วิ่งเร็วมากนะฮะ ร่างกายไม่พร้อม ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่เกาะดีนะฮะ ตามสไตล์รองเท้าจีนเนี่ยก็คือ แทบไม่ต้องห่วงเรื่องการเกาะถนนความทนทานของยางพื้นนะครับ ไม่มีปัญหาแล้วเขาใส่มาหนามากซะด้วย คนที่เน้นความทนทานลืมมันไปได้เลยนะฮะ ใช้มันไปเถอะกว่ามันจะพังก็คือ คุณอาจจะเบื่อหน้ารองเท้าคู่นี้ซะก่อน ความมั่นคงของรองเท้าคู่นี้อยู่ที่ตรงนี้นะฮะ คู่นี้จะมองเห็นไม่ชัดนัก เอ่อ ชิ้นสามเหลี่ยมบริเวณนี้นะครับ เป็นปีกที่ยื่นมาจากแผ่น ที พี ยู ตรงกลางนะฮะ ลองนึกภาพตามดูแผ่นอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีปีกยื่นออกมาด้านนี้นะครับ ปกติแผ่นเนี่ยจะอยู่ประมาณ แค่นี้นะฮะ ไม่ได้เต็มฝ่าเท้าขนาดนี้นะครับ มันจะ แคบเข้ามานิดนึง ทีนี้เขาทำปีกอันนี้มาเพื่ออะไร ทำปีกอันนี้มาเพื่อเสริมความมั่นคงในการลงเท้า เพราะมนุษย์ทั่วไปลงเท้าแล้วมันจะเอียงเข้าข้างในอยู่แล้วนะฮะ ไม่ว่าท่านจะเท้าล้มไม่ล้มมันก็จะค่อยๆตบเข้ามาข้างใน ตบเข้ามาข้างใน ถ้ามีตัวนี้ ช่วยดันอยู่ มันก็จะ สร้างความมั่นคงมากขึ้น และทำให้รองเท้าไม่ย้วยจนเกินไปนะครับ ไม่ยุบย้วยแบบนี้นะฮะ บางคู่ถ้าไม่มีแผ่นนี้ มันก็จะยุบแบบนี้นะครับ ปีกแบบนี้พบได้ใน Step และมี Saucony นะฮะ Endorphin Speed นะครับ Endorphin Speed ก็มีปีกแบบนี้เช่นกัน มันช่วยเสริมความมั่นคงได้ดีทีเดียว รองเท้าพอลองเร่งดูเนี่ย รองเท้าถือว่าเร่งทันใจนะฮะ เร่งได้เกือบเท่าๆรองเท้าแผ่นเลยทีเดียว รองเท้าคาร์บอนบางคู่ก็ เร่งอืดกว่าคู่นี้ซะด้วยซ้ำนะฮะ ในความเร็วที่พอสมควรอยู่ประมาณเพจห้าอะไรอย่างนี้ เพจห้า เพจสี่ นิดๆ สี่ปลายๆ ห้ากลางๆ อะไรอย่างนี้ ถือว่าวิ่งได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ประหยัดแรง ส่งดีนะฮะ มีความ ส่งจากท้ายไปหน้า ได้ลื่นไหลมากๆนะครับ และไม่เสียเวลามากมาย นัก แต่อันนี้ยังเป็นรอง Apex Beat Swift ที่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเป็นรองเท้าที่ตบหน้าได้เร็วที่สุดนะฮะ จากท้ายลงหน้าเนี่ยผมตบหน้าลงได้เร็วมากที่สุดนะฮะ ก็อยู่ที่การออกแบบอะไรหลายๆอย่าง แต่กับราคานี้นี่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผม ถ้าพูดกันจริงๆ คือผมบ่นได้อย่างเดียวนะ คือ เชือกยาวๆของเขาจริงๆ ลิ้นก็ทำมาดีนะครับ ลิ้นเหมือนรองเท้าแข่งเลยทีเดียว บาง มีวัสดุนุ่มๆนะฮะ คู่นี้ถ้าดูจริงๆแล้วมัน ผมว่า upper เนี่ยแทบจะลอกเลียนแบบมาจากรองเท้าตัว สูงๆ ตัวท็อปๆของเขานะครับ ก็ถือว่าทำมาได้ดีมาก การล็อกเท้า Fitting อะไรนี้ถือว่าดีนะมันดีไปหมดมันพอดีนะครับไม่ ไม่ย้วยเกินไปนะฮะแล้วก็ไม่ได้ตึงเกินจนรู้สึกว่าเราอึดอัดเท้าสีตรงไหน ทีนี้ <coughs> จะมาหาบอกเรื่องไซส์อีกทีหนึ่ง Xtep เนี่ยผมใส่ผมเคยใส่ตั้งแต่ ยุคแรกๆที่เข้ามาเมืองไทยนะฮะก็คือ Xtep หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็กซ์ ตัวแรก ผมใส่เบอร์ สี่สิบสี่ เมื่อก่อน Xtep ไม่มีเบอร์ สี่สิบสี่ ครึ่งและเบอร์ สี่สิบห้า นะครับใส่เบอร์ สี่สิบสี่ เนี่ยเท้าผมจะเหลือประมาณ แค่นี้นะฮะเหลือเนื้อที่ไม่เต็มนิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้งผมจะตะแคงตะแคงนิดนึง พอมาใส่คู่นี้เนี่ยมันจะเหลือประมาณ นิ้วโป้งกับอีก สามมิลลิเมตรอะไรแบบนี้นะฮะก็คือมันพอดีกว่านะครับเพราะว่าตอนผมใส่ สี่สิบสี่ เนี่ย ผมไม่ happy กับชีวิตเท่าไหร่เพราะว่าเล็บผมจะไปชนกับบริเวณด้านหน้านี้นะฮะวิ่งไปนานๆก็จะเกิดความรำคาญและถ้าวิ่งมาราธอนผมคิดว่าคงจะไม่รอดแต่ผมไม่ได้วิ่งก็เลยรอดนะฮะ เออ มีอะไรอีกผมวิ่งไปห้ากิโลแล้วก็ได้ความประทับใจนะครับความประทับใจอีกอย่างหนึ่งของคู่นี้คือรองเท้าสวยและสีสวยมากนะฮะใส่ลงรถปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆทักถามทุกคนว่ารองเท้าอะไรดู ดูดีจังดูแพงนะแล้วก็ดูมีราคายิ่งบอกราคาไปเนี่ยเพื่อนก็ยิ่งสงสัยกันใหญ่ว่า รองเท้าราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทมันดูดีได้ขนาดนี้เชียวเหรอคือคู่นี้ผมว่าเป็นรองเท้าที่ เอาไปเทียบกับ Pegasus นะในระดับ Pegasus หรือระดับ Zoom Fly เกือบๆได้เลยทีเดียวนะครับงานเนี้ยบเรียบร้อย สวยงามนะ อ่ะทีนี้มาเทียบกันดูนะครับ <coughs> กับรองเท้าที่เพื่อนๆถามมา อีกสามคู่นะเอามาให้ดูกันสามคู่เลยวันนี้สามหกหนึ่งโดน รุมนะ เป็น Xtep สามคู่สีแนวแนวเดียวกันด้วย สองพัน เค เอ็ม เนี่ยมีเพื่อนๆถามมาหลายคนว่า เอ้ยผมเสียดายนะทำไมผมน่าจะซื้อเจ้านี่มากกว่าอันนี้ อะไรที่อันนี้ดีกว่าและอะไรที่อันนี้ดีกว่านะครับคู่นี้ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วน้ำหนักเบากว่าคู่นี้นะฮะเมื่อเช้าผมชั่งได้สองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมบอกผิดไปสองร้อยหกสิบต้องขออภัยด้วยเออจริงๆมันสองร้อยเจ็ดสิบ ห้านะฮะคู่นี้ก็สองร้อยเจ็ดสิบแปดนะราคาน้ำหนักไล่เลี่ยกันแต่ที่บอกว่าคู่นี้เบากว่าเพราะอะไรเนี่ยถือขึ้นมาจะรู้สึกเลยเพราะว่าคู่นี้จริงๆแผ่นมันเล็กกว่าคู่นี้มีแผ่นอยู่แค่บริเวณกลางเท้านะไม่ได้มีเต็มเท้ายาวแบบคู่นี้ นะอันนี้เบากว่าคู่นี้หนักเพราะว่า insole ของเขานั่นเองที่เมื่อกี้บอกว่า insole หนักถึงสามสิบแปดกรัมเกือบสี่สิบกรัมเลยทีเดียวถือว่าหนักมากสำหรับ insole รองเท้านะครับ เจ้านี่ให้ความมั่นคงในการวิ่งในการวางเท้ามากกว่านะ เพราะว่าลองสังเกตดูว่าพื้นไม่มีการคอดด้านใต้ตรงอุ้งเท้านะครับ พื้นวางเรียบหมด การวางเท้า เต็มฝ่าเท้าและมั่นคงมากๆนะฮะโฟมมีความนุ่มมากกว่าเล็กน้อยนะครับ ซึ่งทำให้ได้ความนุ่มนวลมากกว่า แล้วคู่นี้ก็ไม่ได้เป็นรองเท้าที่ หยุ่นยวบเกินไปนะฮะ เมื่อมีความนุ่มแล้วก็ยังเด้งอยู่นะครับ อันนี้หน้าเท้าอาจจะบางกว่าเจ้า One Piece เล็กน้อยนะฮะ ก็ได้แต่มันไม่ไม่เกิดอาการหน้าเท้าจม หรือว่าหน้าเท้ากระแทกพื้น อันนี้เกิดจากการที่เขา ใส่ยางมาเต็มนะฮะ มันรับแรงกระแทกแล้วก็กระจายแรงกระแทกได้ทั่วโฟมนะครับ เพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้ก็เลยไม่เกิดอาการหน้าเท้ากระแทกพื้น วิ่งสนุกวิ่งเบาก็สบายนะฮะ ไม่กินแรง วิ่งเร็วก็สนุกดีเลยทีเดียวนะครับ ผมวิ่งได้ถึงสี่ปลายๆ ก็ถือว่าโอเค การล็อกเท้าดี ไม่มีปัญหาแม้จะเป็นการล็อกเท้าแบบ แบบไม่ใช่แบบคู่นี้นะฮะ ไม่ได้เป็นนวมนะครับ เป็นฟองน้ำเป็นก้อนฟองน้ำ ความยาวก็ไล่เลี่ยกันนะฮะ ออกจะยาวแต่เป็นรองเท้าที่ออกจะยาวกว่าเจ้านี่เล็กน้อย แต่ผมก็ยังถ้าถามว่าแนะนำให้ ลดไซส์ไหมผมก็ไม่ชอบนะ คือรองเท้าหลวมเนี่ยยังไงมันใส่ได้นะครับ แต่รองเท้า สั้นไปเนี่ยใส่แล้วชีวิตจะไม่ดีนะฮะ มันจะชนบริเวณนี้นะครับ ด้านในกันชนเนี่ยมันจะมีขอบกันชน เล็บคุณไปชนกันชน พอชนนานๆก็จะเกิดอาการเล็บดำนั่นเองนะฮะ แล้วก็จะมานั่งบ่นกัน อันนี้ถ้าไม่ชอบก็คงจะเป็นลิ้นมันหนาไปหน่อยนะครับ มันระบายอากาศไม่ค่อยจะดี มันร้อนไปหน่อย มันฉ่ำๆแฉะๆไปนิดนึง การระบายอากาศ โดยรวมสู้อันนี้ไม่ได้เล็กน้อย แต่ความสบายความมั่นคงเหนือกว่าชัดเจนนะฮะ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่คุ้มค่าอีกคู่หนึ่ง แต่คู่นี้ได้ข่าวว่าเท่าที่ดูมาแล้วเนี่ย เขาไม่เติมสต็อกนะครับ ตอนนี้เหลือน้อยละ สองพัน กิโลเมตร เนี่ย ก็ถ้าใครยังสนใจอยู่ก็ไปกดได้ใน Shopee นะฮะ เดี๋ยวจะลิงก์ทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ มาที่เจ้านี่ต่อ อันนี้ถือว่าเป็นคู่ปรับโดยตรงกันก็ได้ คือบางท่านบอกว่าคู่นี้ว่าสวยแล้วในตอนแรกมาเจอคู่นี้สวยกว่า ก็ก็นานาจิตตังนะฮะ ความคิดคนว่ากันไม่ได้ อันนี้ราคาถูกกว่าเจ้านี่ ในหลักร้อยนะครับ ไม่ได้แพงทั้งคู่นะ อันนี้ลดแล้ว หนึ่งพันแปดร้อย อันนี้ลดแล้ว หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาท คู่นี้ อาการเป็นยังไง คู่นี้โฟมแน่นกว่านะฮะลองสังเกตดู โฟมแน่นกว่าชัดเจนนะครับ เพราะเจ้านี่เป็นเท่าที่ผมดูเนี่ยใช้โฟม ซี คิว ที เนี่ยมาจาก Flame หนึ่งจุดศูนย์ รุ่นแรกซึ่งมันคือรองเท้าแข่งนะแต่ตอนนั้นเขาใส่แผ่นคาร์บอนไฟเบอร์มาซึ่งมัน ค่อนข้างแข็งมากๆนะครับเวลาวิ่งก็จะรู้สึกกระด้างหน่อยตัวนี้ก็ไม่ใช่รองเท้านุ่มนะฮะบางคนก็อาจจะแบบ ไม่ชอบนิดนึงนะครับมีท่านหนึ่งบอกว่ารองเท้าแข็งมากแน่นมากนะฮะคือมันแน่นเนี่ยด้วยโฟมนะครับ โฟมเขาแน่นพอสมควรแต่มันไม่ได้กระด้างหัวสั่นนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้ใส่แผ่นคาร์บอนไฟเบอร์แบบตัว ตัว Flame หนึ่งจุดศูนย์ นะฮะอันนี้ใส่แผ่น เป็นแผ่นไฟเบอร์กลาสหรือแผ่น ที พี ยู เช่นกันนะครับ การ ให้ตัวมันเยอะกว่านะฮะคู่นี้มีความดีดน้อยกว่าเจ้านี่เล็กน้อยนะครับแต่ได้ความ นุ่มแน่นมีความละมุนเท้ามากกว่าแต่อย่างที่บอกอย่างและอย่างที่ให้ดูคือ อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆว่ามันมาจาก insole หรือเปล่านะฮะความนุ่มแต่กดลงไปเนี่ยผมยังเจอโฟมอยู่นะครับในขณะที่ Xtep เนี่ย กดลงไปนิดนึงจะเจอแผ่นนะแต่แผ่นเขาก็ มันพูดยากนะครับก็คือต้องลองกันเองว่าบางคนก็รู้สึกบางคนก็ไม่รู้สึกอาจจะเป็นที่น้ำหนักผมค่อนข้างเยอะก็ได้ คู่นี้ใส่ ดีนะฮะ ถ้าแพ้อีกอย่างหนึ่งคือ upper นะครับ upper เขา หน้าค่อนข้างเรียวกว่าใส่แล้วจะรู้สึกอึดอัดกว่าเล็กน้อยนะฮะการให้ตัวจะ น้อยกว่าแต่ท่านที่ชอบความกระชับอาจจะชอบแบบนี้มากกว่านะฮะ ความทนทานดีการวิ่งดีนะครับไหลดี วางเท้ามั่นคงเช่นกันคู่นี้มีความมั่นคงดีนะฮะ ไหล ดีดดีทุกอย่างใกล้เคียงกันมากเป็นคู่ปรับที่ค่อนข้างเหมาะสมกันทีเดียว นะแต่ถ้าความละมุนเท้าคู่นี้เจ้าสามหกหนึ่ง อี ที เนี่ยละมุนเท้าละมุนฝ่าเท้ามากกว่า One Piece นะครับแต่จริงๆแล้ว โฟมถ้าถามหาความนุ่มของโฟมเนี่ยโฟม One Piece นุ่มกว่า ค่อนข้างชัดเจนนะอันนี้จะแน่นนิดๆนะอยู่ที่องศาการวางแผ่นโดยองศาการวางแผ่นของเจ้านี่เนี่ย จะอยู่ต่ำนะลองสังเกตแนวเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนี่แนวแนวแผ่นจะอยู่บริเวณนี้นะครับแล้วลงมาถึงนี่แผ่นจะอยู่ต่ำนะอันนี้แผ่นอยู่ต่ำอันนี้แผ่นอยู่สูงนิดๆนะครับ ก็ น่าใช้ทั้งคู่นะคู่ท้ายสุดเป็น เจ้านี่นะครับ Reactive Coil สิบ Pro Reactive Coil สิบ Pro เนี่ยจริงๆเทียบลำบากกว่านิดนึงเพราะว่าราคาเขาค่อนข้างสูงกว่านะลดยังไงก็ยังอยู่ที่ สองพัน ต้นๆจะไม่ลงมาที่ พัน นะครับ เอ่อเจ้านี่ได้โฟมที่ค่อนข้างหนา นะฮะหนาแล้วก็นุ่มหยุ่นนะครับมันจะเป็นโฟมที่ไม่เหมือนอารมณ์ไม่เหมือนคู่นี้มากนักนะฮะโฟมอันนี้จะโปร่งกว่าโฟมของ One Piece เนี่ยโปร่งกว่าในขณะที่โฟมอันนี้จะมีความนุ่ม และแน่นมากกว่านะครับมีความ มั่นคงที่ค่อนข้างสูงเช่นกันนะฮะไม่สูงถึงขนาดนี้แต่ก็มั่นคงมากๆนะครับมันจะเพราะว่าอันนี้เขาคอดเล็กน้อยนะฮะมีตรงนี้เล็กน้อยแต่ถือว่าเป็นรองเท้าที่มั่นคงนะฮะมั่นคงกว่าอันนี้ชัดเจนนะครับคู่นี้ได้ข่าวว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี เขาเอาไปวิ่ง มาราธอนมานะเท้าล้มด้วยเท้าล้มเท้าแบนด้วยบอกว่าเป็นรองเท้าที่ใฝ่หามานานเพราะว่าไอ้โครงเหล็กเออไม่ใช่ครับโครงพลาสติกเล็กๆอันเนี้ยนะฮะมันช่วยประคองเท้าที่ล้มแบนของเขาเนี่ยให้ไม่มีปัญหานะครับเขาวิ่งไปได้ด้วยความสบายและอีกอย่างหนึ่งลองสังเกตดูว่าด้านนี้นะฮะเขาไม่เว้าเลยด้านในเนี่ยไม่เว้าพอไม่เว้ายกขึ้น แบบด้านนอกฮะด้านนอกจะเว้านะครับด้านในไม่เว้าพอไม่เว้าเนี่ย คนที่เท้าล้มเท้าแบนก็สบายนะฮะ พื้นเกาะดีทนทาน นะครับคู่นี้ก็ปัญหาของเขาก็คือเดิมๆนะก็คือไม่มีรู runner loop เช่นกัน Xtep ไม่ค่อยชอบทำรู runner loop กับรองเท้า รุ่นเล็กๆของเขานะการล็อกเท้าอะไรดีนะครับ fitting ก็จะ คู่นี้ก็กระชับเช่นกันนะความยืดหยุ่นจะน้อยกว่าเล็กน้อยนะฮะการระบายอากาศผมว่าไม่แย่นะคือบางท่านจะเห็นว่ารองเท้ามันไม่มีรูนะครับก็คิดว่ามันไม่ระบายแต่ผมลองแล้วมันก็ ถือว่ามันระบายอากาศดีนะแต่ว่า เวลาใส่น้ำเอางี้เวลาผมใส่น้ำเนี่ยแล้วแล้วเทออกน้ำก็ไหลปกตินะฮะไม่ได้แบบขังน้ำไว้ด้านในนะครับ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ชอบนะวิ่งสบายนะครับ วิ่ง easy วิ่งยาวๆนะให้การรองรับที่ดีไม่ยวบไม่ย้วยนะครับตลอดการวิ่งแล้วก็ไม่กระด้างเท้าตลอดทางนะ อันนี้ก็จะมีอย่างที่ผมว่าก็คือมีความกระด้างฝ่าเท้านะครับ โฟมนุ่มนะเด้งนุ่มเด้งดีพอสมควรนะครับแต่มันกระด้าง ฝ่าเท้าเวลาฝ่าเท้าลงไปแล้วมันจะเตะ ติดกับแผ่น ไนล่อนนั่นเองนะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมีอะไรอีกไหมสำหรับอันนี้คนที่ใช้อันนี้อย่าเสียใจนะฮะผมว่ามันเป็นรองเท้าที่ happy มากๆเนี่ยยิ่งถอด insole เนี่ยเราถือเนี่ยผมรู้สึกชัดเจนแล้วว่ารองเท้า เบามาก ส่วนเจ้านี่ก็ถือว่าโอเคนะฮะสวย แล้วก็วิ่งดี นะครับสนุก สองคู่นี้ท้ายสุดเนี่ยมันสนุกสำหรับคนที่ มีพรรษามาแล้วสักนิดนึงนะฮะหรือคนที่ไม่ได้ติดความ นุ่มเด้งจ๋ามากมายนะครับชอบการ transition การถ่ายแรงไปด้านหน้าที่รวดเร็วว่องไวนะฮะหยิบเหยียบถีบได้ พอสมควรทั้งคู่นะครับเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกันมากอันนี้ก็คือ แล้วแต่ชอบกันจริงๆระหว่าง Xtep One Piece และ สามหกหนึ่ง อี ที หนึ่งจุดห้า เนี่ยผมเลือกไม่ได้นะตัวผมเป็นคนตัวหนักเนี่ยผมชอบทั้งคู่เพราะรองเท้ามันไม่ยวบเกินไปการที่ไม่ยวบเกินไปเนี่ยทำให้ผมไม่เปลืองแรงนะรองเท้าที่นุ่มมากๆเนี่ย ผมเปลืองแรงแล้วผมจะไม่ happy กับมันสักเท่าไหร่ นะครับ โอเคก็หวังว่า รีวิวนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ให้ช่วยตัดสินใจได้นะที่ผมไม่เอา Reactive Coil เก้า Pro มาเทียบด้วยเพราะว่ารองเท้ามันหายากแล้วนะฮะ มันมีไม่ครบไซส์ก็คือณตอนนี้ ก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับในรองเท้าเรียกว่ารองเท้า budget รองเท้าที่คุ้มราคานะฮะ พันกว่าบาท เออ จริงๆแล้วยังมีอีกคู่หนึ่งนะครับที่ค่อนข้าง จะแนะนำเหมือนกันนะผมลืมหยิบมา นั่นคือ Unpause Atlas ซึ่งไม่ใช่ Atlas รุ่นปัจจุบันนะครับเป็น Atlas รุ่นแรกอันนั้นเป็นรองเท้า วิ่งสบายๆนุ่มๆเบาๆนะ ก็ณตอนนี้ราคาเขาดีด้วยเห็นมีเพื่อนบอกว่าเหลือประมาณพันปลายๆเช่นกันนะอันนั้นก็เป็นรองเท้าแนวนี้ที่ถือว่าโอเคนะครับมันจะเป็นคู่แข่งกับเจ้านี่นะเพราะว่าหนึ่งน้ำหนักใกล้เคียงสองคือมีแผ่นอยู่ตรงกลางนะ ก็แล้วแต่ชอบนะครับรูปทรงสีสันอะไรก็ลองไปเลือกกันดู มีอะไรอีกไหมอ้อน้ำหนักนะน้ำหนักน้ำหนักเดี๋ยวจะมาให้ดูน้ำหนักอีกทีหนึ่งนะครับลองทายกันดูว่าคู่ไหนเบาที่สุดปรากฏว่าเป็นคู่นี้นะฮะแม้จะใส่อินโซหนักๆแล้ว คู่นี้หนักอยู่ที่ สองร้อย เจ็ดสิบสี่มั้งฮะเดี๋ยวนะฮะ แป๊บหนึ่ง อะไร คู่นี้หนักที่สองร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับแต่พอเอาอินโซออกแล้วเนี่ย มันเบาที่สุดนะ สำหรับคู่นี้สองร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ อินโซหนักอยู่ที่ยี่สิบนะถ้าจำไม่ผิด เจ้านี่หนักอยู่ที่ ส สองร้อยเจ็ดสิบ ปลายๆ เช่นกันนะ insole คู่อันนี้หนักอยู่ที่ สามสิบ นะรองเท้าคู่นี้ หนักกลางๆนะครับ ส่วนคู่นี้ เอ่อ insole ไม่ได้หนักมากนะ แต่รองเท้าเขามีอะไรเยอะก็หนักมากหน่อยนะครับ ก็อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ ปลายๆนะ โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามมนุษย์ตะขาบ มาตลอดนะฮะ กด subscribe like แชร์เป็นกำลังใจกันได้นะ ทั้งทาง YouTube กด follow กด อะไรก็แล้วแต่ทั้งเพจมนุษย์ตะขาบทาง Facebook นะครับ ไอ จี Thread X นะครับ มีทุกช่องทางนะฮะ มีมากบ้างน้อยบ้างนะฮะ ก็ลองติดตามกันดู เนื้อหาจะไม่เหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ